ไปต่อรถไฟฟ้าสีน้ำเงิน ซื่อ ต่อลงมา ลงเพชรบุรีต่อ สายสีแดงมาลงสุวรรณภูมิ จุดหมายของเรา เดินทาง ได้เป็นรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ ไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ไปลงที่สุวรรณภูมินะคะ เราจะไปต่อรถไฟฟ้าคันนี้นะคะ ไปลงที่สุวรรณภูมิค่ะ ไปที่ ชั้น 4นะคะ